สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์สบายๆฮะโอ้โหใส่สีแดงเลยนะก็ วันนี้ว่างๆไม่มีอะไรทำเดี๋ยวจะมา ทำการเตรียม ไม้ที่จะให้มันออกดอก นะนี่แหละเวลาเราปลูกต้นไม้เราต้องเข้าใจว่าเราอยากจะให้เขาออกดอกเราต้องทำยังไง สำหรับ ไม้ประดับที่น้าเล็กจะให้ออกดอก ก็คือว่านสี่ทิศสีส้มหรือว่าสีโอรส นะน้าเล็กปลูกใส่กระบะไว้แล้ว นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเตรียมยังไง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่คือกระบะเก่าเป็นกระบะแกลลอนที่เขาผ่าครึ่งนะ ก็ น้าเล็กก็ เลี้ยงมาหลายปีแล้วนะเลี้ยงอันเนี้ยอันเดิมเนี่ย มาหลายปีแล้ว แล้วพอถึงหน้าแล้งเนี่ย เขาจะทิ้งใบนะ ทิ้งใบหมดเลย เนี่ยเรามาดูกันว่า มันเหลือหัวแบบไหนนะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะน้าเล็กจะเตรียมยังไง นี่ฮะนี่เห็นไหมหัวใหญ่เลย หัวใหญ่ เนี่ยตัวนี้ก็หัวใหญ่ เนี่ย นี่เห็นขั้วอยู่นี่คือหัวของเขาทั้งนั้นแหละนะ เนี่ยนี่ก็หัวใหญ่ หัวใหญ่ๆบางทีมันจะออกดอก2ดอกบ้าง3ดอกบ้างนะ หัวเล็กก็อาจจะ ดอกเดียว นะนี่ มีเยอะฮะเนี่ย น้าเล็กเลี้ยงไว้ในกระบะนะ เนี่ย นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่นะเพราะน้าเล็กเอามาเสียบไว้เลี้ยงไว้เนี่ยนี่ ทั้งนั้นเลยนะทั้งนั้นเลย เนี่ยเพียบเลย ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปก็คือว่า น้าเล็กก็จะ จัดการเคลียร์เอาพวก ใบเก่าทิ้งให้หมด นะเพื่อความสวยงามนะ แล้วก็จะ เอาไปวางไว้ในที่เหมาะสม แล้วก็รดน้ำ เมื่อเขาได้น้ำบางทีเขาจะ เริ่ม แทงดอกออกมานะ นี่เนี่ยแทงช่อดอกออกมาตรงกลางนี่แหละนะ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะเอามาใส่ลังไว้ นะเนี่ยลังตัวนี้ น้าเล็กก็จัดการใส่ลังโฟมเรียบร้อยนะเอาไปวางไว้เฉยๆไม่มีอะไร แล้วก็ เนี่ยเอาตะแกรงนี้ครอบไว้เฉยๆนะ ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรมากมายคือตัวนี้นะเล็กอยากให้ ช่อดอกเขาเนี่ย โผล่ขึ้นมานะโผล่ขึ้นมาบนนี้ โดยเราจะไม่เห็นโคนของเขาเลยนะเราจะเห็นแต่ดอกนะ และดอกโผล่ออกมาแบบนี้เลยเนี่ยข้างบนเนี่ย เห็นแต่ดอก นะแล้วคอยลุ้นกันนะ เนี่ยจะทำให้แบบ ไม่เห็นใบเห็นแต่ดอก นะสวยๆกันเดี๋ยวมาจิบกาแฟกัน เดี๋ยวเราก็รดน้ำสักหน่อยนะ รดน้ำไม่ต้องไปรดบ่อยนะรดแค่ว่า กระตุ้นให้เขารู้ว่า ถึงหน้าที่เขาจะออกดอกแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย พอรด ให้เขาชุ่มสักหน่อยนะ แล้วก็ปล่อยให้แล้งเขาตกใจเขากลัวตายเขาก็ต้องออกดอกให้ชม เดี๋ยวไปคอยลุ้นกันสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็พามาแนะนำเทคนิคง่ายๆของการทำให้ ว่านสี่ทิศออกดอก แล้วก็ออกดอกแบบ ไร้ใบด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ